ชิมสุกแล้วอันหนึ่ง ห้ามลวกปากนะ นี่ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆอากาศไม่ดีวันนี้มาจะย่างหมูกินย่างหมูกระทะกินนะคะอันนี้หมักไว้แล้วอันนี้เศษมันที่ยายหั่นเศษเล็กๆน้อยๆเอาไว้ทำอะไรกินนะ ยังไม่รู้ส่วนอันนี้นี่แฟนยายจะกินอย่างนี้นะคะมีคนถามยายว่าแฟนยายไม่กินด้วยเหรอนี่แฟนยายจะกินอย่างเงี้ยเอาไปย่างในกระทะ กินแบบนี้ก็ดียายจะได้ไม่ต้อง <laughs> ย่างให้เนาะอันนี้ของแฟนยายส่วนอันนี้ของยายยายหมักเรียบร้อยนี่เดี๋ยวไปย่างกินกันนะคะ ฝนตกเมื่อคืน ดินมันเละอีกแล้วอ่ะจะไปพรวนดินตรงถอนกระเทียมก็ ดินมันแฉะทำลำบากเนาะไปหาหมอมาด้วยแหละวันนี้เนาะไปซื้อของมา ก็เลย เนี่ย 11:32 แล้วไปนายยายจะพาเข้าสวนไปเก็บผักก่อนมาทำให้แฟนยายกินก่อนเดี๋ยวเราค่อยมากินหมูกระทะกันเนาะ ไปซื้อของมายังไม่ได้เอาลงไปห้องใต้ดินเลย <laughs> มาเอาใบขึ้นช่ายก่อน เฮ้ยสวยๆเดี๋ยวจะเด็ดไปแช่แข็งไว้หน่อย ไว้เวลาเราทำซุปหน้าหนาวนะเพื่อนๆ เราเด็ดใบอ่อนๆกินมันจะได้นิ่มๆนี่ อันนี้เด็ดออกแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นั่นแหละ ใบขึ้นชัยเนาะ โอ้ยหอมเพื่อนๆหอมหอม ดูดิขุดขุดถมถมไว้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยดูสวยๆนี่ <laughs> นี่ดูมันแฉะ ทำลำบากตอนนี้เมื่อคืนตกมายังแรงยังหนักเหมือนวันนั้นเลย นะ เราจะเอาแครอทหน่อยเพื่อนๆเลือกเอาหัวใหญ่ๆ เลือกเอาหัวใหญ่ๆจะมีหัวใหญ่ไหม มันยังไม่ใหญ่หรอกแต่ก็ ถอนไปกินไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆ เราปลูกไว้กินเนาะไม่ได้ปลูกไว้โชว์ อย่างข้างบ้านไม่กินนะ รอให้มันโตหมดค่อยกิน ยายไม่หรอกยาย เอาไปกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาไม่ถอนเขารอถอนนุ่น อีกหลายเดือน ยายเก็บไปกินเราปลูกไว้กินเนาะเราไม่ได้ปลูกไว้โชว์ เนี่ยถ้าไว้มันก็ใหญ่นะเนี่ย เนาะแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีผักอะไรกินก็เอาไปกินก่อน นี่ โอ้ยใหญ่ลืมมองกล้องมองแต่แครอท นี่ ดูต้นสิ สวย อันนี้ นี่โอ้โห สวยมากเลย ตัดเอากระลำนี้สักหัวหนึ่ง เนาะ ฝนตกตกมันจะเน่าทิ้ง โอ้ <laughs> ตัดโดนกะละมัง นี่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายไปล้างก่อนแครอทสวยดูต้นมันเสียดายเด้เนาะ <laughs> เสียดายถอนเร็ว มันยังไม่ได้โอ้ยแครอทเลยอีกหลายเดือนอีก2 เดือนนู่น อีก2 เดือนน่ะถึงจะได้เต็มที่ของเขาน่ะอีก2 เดือนดูดิเวลาอีก2 เดือนจะโตขนาดไหนไป นี่อันนี้ก็ มีอยู่หัวเดียวนี่ เสียดายปีนี้ปลูกผักผิดพลาด ทางเทคนิค <laughs> นะคะ ทุกอย่างจากสวนเราเองนะคะผักชีกระเทียมแครอท ขึ้นช่ายกะหล่ำเนาะนี่ แค่นี้ก็ได้กินแล้วหมูกระทะเนาะมาเดี๋ยวยายจะขอทำกับข้าวให้แฟนยายก่อน เดี๋ยวจะผัด ผักรวมๆแล้วก็หมู เนาะเดี๋ยวมาดูกัน มาก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวเดี๋ยวจะต้มน้ำซุปไว้ก่อน อันนี้รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปรากผักชี ใส่เกลือลงไป กระเทียมดองของเรานะคะ ทำเองนะคะยังไม่ถึงเวลาหรอกแต่ก็กินได้แล้ว ใส่ไปแง่งนึง ใส่ไปนิดนึง ใส่ตามใจชอบนะคะซีอิ๊วขาว เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนยายจะเอาหมูเศษเนี่ยใส่ลงไปนะก็แฟนยายก็กิน แบบกินน้ำซุปสดน้ำซุปเปล่าๆก็กินได้เนาะ พริกไทย ได้แล้วแหละ เนี่ยนะคะใส่หมูลงไปแล้วใส่ช้อนฟองออกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นดัดแปลง เป็นซุกี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยหมูตัวเนี้ย ยายต้มลงไป แล้วก็ถ้ากินอยากกินทะเลก็เอากุ้งเอาปลาหมึกมาใส่เดี๋ยวพากินใหม่เดี๋ยวพากินใหม่วันนี้ขอเป็น หมูกระทะก่อนนะคะ หมูกระทะเบื่อเบื่อพรุ่งนี้ก็เป็นซุกี้นะคะโอ้ยเยตะง่ายๆเนี่ยนะคะผัดผักรวมของแฟนยายแล้วก็หมู นี่ เนาะ ก็เดี๋ยวจะตักน้ำซุปไปให้ซดหน่อยนึงนี่แหละของแฟนยายเนาะ นี่นะคะกับข้าวแฟนยายเสร็จแล้วนี่น้ำซุปของเรานะคะผัดผัก หมูสเต๊ก น้ำเชอรี่นะคะนี่ไป เอาไปเสิร์ฟทีนี้ก็จะ เป็นเมนูของเรานะคะ มาเสร็จแล้วมากินกัน ตอนแรกว่าจะพาไปนั่งกินนอกบ้านลมมันแรงกินในบ้านนี่แหละเนาะนี่น้ำจิ้มยายมาปรุงใหม่นะคะตำรากผักชีกระเทียมพริกมาผสมใหม่แล้วก็บีบมะนาวใส่น้ำปลาใส่น้ำกระเทียมดองหน่อยนึงเนาะ มาปรุงใหม่ นี่ นะคะ นี่ มา กินกันนะคะ แฟนยายกินหมดไปแล้ว มา มองเห็นหรือเปล่าตั้งกล้อง <laughs> ลำบาก ตั้งกล้องลำบากเพื่อนๆ ไม่ต้องเห็นหรอกเดี๋ยวหิวตามยาย <laughs> เดี๋ยวหิวตามยาย ขึ้นช่ายอ้อๆอวบๆเลยนี่ มาเด้อ ไข่ไม่ใส่นะคะ ไข่เอาไว้กินพรุ่งนี้สุกี้ เคลียร์โต๊ะก่อน ในบ้านนะคะโอ๊ยตะเกียบก็ใช้ไม่เป็น ห้ามมองโอ๊ยเดี๋ยวไปเอาซ่อม <laughs> เอ้าไม่ได้กินนานใช้ตะเกียบไม่เป็น โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะอายเขา นี่นะคะ นี่แหละอยากกินอะไรก็ทำเอาเองนะคะไม่มีร้านขายนะคะจะบอกให้ อยากกินอะไรทำเอง หมูยังไม่สุกกินผักก่อนได้ไหมอ่ะ โอเคโอ้ยใช้ไม่เป็นตะเกียบโอ้ย อร่อยอร่อยอร่อย สุกี้เลย โอ้ยอร่อยแท้ แต่กินอันนี้มันต้องใจเย็นๆนะเพื่อนๆ <laughs> ยายก็มาถ่ายให้ดูแป๊บๆหนึ่งแหละ เดี๋ยวยายกินคนเดียว ถ่ายให้ดูแค่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรต้องทำเอาเองนะคะ ยิ่งอยู่ชนบทแบบยายด้วย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย มันร้อนนะคะ มันร้อน เฮ้ยจะได้กินหรือเปล่าเนาะ คลิปไปถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ย มาชิมสุกแล้วอันหนึ่ง ห้ามลวกปากนะ นี่ มืดมาอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เตานี้พอมันร้อนไปมันก็ตัดไปเองนะ มันร้อนมากมันก็ตัด เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันยาว มาเด้อ มาเด้อ <laughs> มาเด้อกินด้วยกัน มาเด้อกินด้วยกัน ร้อน ไม่ต้องถามเนื้อเต่าเอามาจากบ้านเรา อยู่นี่เขาก็มีที่ซื้อ ในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆ แต่ว่ายายซื้อไม่เป็นหรอกในอินเทอร์เน็ต ยายมาจากบ้านเรา เฮ้ย เลอะเสื้อปะ ไป อิ่มแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเย็น ทำสุกี้ให้แฟนยายกิน กินอยู่นะ ใส่น้ำจิ้มนิดนึง ถ้าสุกี้กินอยู่ ไปแค่นี้แหละมึงเนาะ กำลังกินอร่อยๆมีคนโทรศัพท์เข้ามา ขัดจังหวะ <laughs> บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ